ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาวดีมุสิกานะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับหอสมุดกลางนะคะ ค่ะ เราก็เข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตของมหาลัยราชภัฏนะคะ นี่ก็คือหน้าต่างนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ ก็จะมีบริการ มีคำแนะนำ มีข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ให้นักศึกษานะคะ ค่ะ เข้าสู่บริการห้องสมุดนะคะ เข้าสู่หอสมุดกลางค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นบานหน้าต่างของหอสมุดกลางนะคะ ก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ มีการบริการที่หลากหลาย มีข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเวลาเปิดปิดของหอสมุดนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เข้าสู่ การบริการค่ะ ค่ะ ก็มีการบริการที่หลากหลายนะคะ ก็อันได้แก่บริการวารสาร บริการยืมคืน บริการจองหนังสือ บริการข่าวสารทันสมัยนะคะ บริการหนังสืออ้างอิง และบริการอื่นๆค่ะ ก็จะยกตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับการสืบค้นหนังสือนะคะ ค่ะ ก็นี่ก็คือบรรณาต่างเกี่ยวกับข้อมูลของห้องสมุดนะคะ เกี่ยวกับการสืบค้นหนังสือ ในกรณีที่เราทราบหัวเรื่องนะคะ เราก็ไปที่ช่องคำสืบค้น แล้วก็พิมพ์ยกตัวอย่างนะคะ คำว่าดอกไม้ แล้วก็ไปกด enter ที่คำว่าสืบค้น เข้าสู่บรรณาต่างนะคะ เราก็จะเลือกในส่วนของหัวข้อที่เราต้องการจะเลือกนะคะ ในกรณีเราเลือกดอกไม้และการจัดค่ะ ค่ะ เข้าสู่บรรณาต่างนะคะ ก็มีหัวข้อให้เลือกนะคะ ก็นั้นได้แก่ title นะคะ แล้วก็ publication นะคะ call number location นะคะ แล้วก็หัวข้ออื่นๆ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของบรรณาต่างของหนังสือนะคะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการแนะนำ หนังการบริการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ